อืมก็ต้องบอกว่าอ่าโควิดเนาะครับพอมันระบาดขึ้นมาก็เอฟเฟกต์กันหมดนะครับผมทุกผมว่าทุกทุกคน เกือบทั้งโลกก็เอฟเฟกต์กันหมดเลยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะก็ให้เริ่มที่ตัวเองก่อนดูแลตัวเองให้มันดีหมายถึงว่าหนึ่งก่อนเลยก็คือสุขภาพอย่างน้อยเราไม่รู้หรอกว่า โรคพวกนี้มันจะมาหาเราตอนไหนหรือว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่เราถ้าเราแข็งแรงไว้ก่อนเช่นออกกำลังกายกินอาหารให้เป็นประโยชน์พักผ่อนให้พอสิ่งเหล่านี้ครับมันก็จะช่วยเรา ห่างไกลโรคพวกนี้หนึ่งละหนึ่ง step แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีหมายถึงว่า ใช้พวกเจลล้างมือเนาะแล้วก็
ใส่แมส
ใส่แมสแล้วก็ไม่พยายามไปที่ที่คนมันพลุกพล่านหรืออะไรเงี้ยอย่างที่เขาป้องกันกันอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ ก็คล้ายๆกันค่ะหรือว่าถ้าเราดูแลตัวเองดีก่อนแล้วเราก็จะเหมือน save คนอื่นด้วยคนรอบข้างด้วยค่ะ แล้วก็จริงๆสุขภาพจิตก็สำคัญแบบก็ก็ระวังทุกอย่างได้แต่ก็อย่าแบบตื่นตระหนกเกินไปเพราะว่าใช่เพราะว่าสุขภาพจิตกับร่างกายด้วยมันต้องไปด้วยกันก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยค่ะ
อืม เอออย่า panic เกินเกินไป มันจะเครียด